สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเผาไอ้เด็กเหี้ยนี้ อี พี สองแล้วนะครับ ฮะ เนี่ยเด็กปัญญาอ่อนต้อง ต้องเด็กปัญญาอ่อนต้องเผาครับเนี่ยสิเศษสันดานมาจากพ่อจากแม่เลยครับเนี่ยสันดานจากพ่อจากแม่มาพ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้ควายสอนไอ้ลูกเป็นอย่างนี้เย็ดแม่ ไอ้เลว นี่ <coughs> ฟันออกขมู